เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาอัปเดตรถครอบครัวที่เพชรยนต์ในโซนรถเข้าใหม่นะฮะมีมากกว่า 10 คัน วันนี้ผมพาดูทุกคัน ผมบอกเลย มีราคาเริ่มต้นที่ 99,000 บาทนะฮะ 90,000 ราคาไม่ถึงแสนนะพี่ย้ำนะครับราคาเริ่มต้นที่ 99,000 บาท ถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจนะรถเพชรยนต์มีเยอะมาก ตรงนี้คือโซนอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับปกติเนี่ยผมไปอัปเดตรถโซนขายมาเยอะแล้ว ถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจรถเข้าใหม่แบบนี้ รอปรับสภาพนะครับผมไม่ได้ขายตามสภาพ สนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ผมพามาอัปเดตรถครอบครัวมือ 2 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ m ิ X หรือ Fortuner นะฮะที่โรง 3 คือโรงจอดรถเข้าใหม่ มีมากกว่า 10 คัน ราคาเริ่มต้นที่ 500,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 บาท พี่คนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ คันแรกนะนี่คือคันนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะสำหรับที่เพชรยนต์เนี่ยจะมีโรงจอดรถเข้าใหม่คือโรงที่ 3 คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ โซนหน้าร้านที่เป็นสาขาแรกสาขาหนึ่งจะอยู่ข้างใน ตรงนั้นนะมีรถมากกว่า 200 คันนะที่จอดอยู่นะครับและที่เพชรยนต์ตอนนี้ผมบอกเลยนะโรงจอดรถเข้าใหม่แน่นมากรถเข้าใหม่มารัวๆพี่วันละ10กว่าคัน ลงเทรลเลอร์มาวันละ10กว่าคัน พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวมือสองนะทริปนี้ผมมาอัปเดตในตัวของรถเข้าใหม่ให้แล้ว ก่อนหน้านี้ผมจะอัปเดตในรุ่นของจะเป็นในเรื่องของ โซนพร้อมขายมากกว่า แต่คลิปนี้เข้าใหม่มาเยอะมาก ทนไม่ไหวต้องมาอัปเดตให้พี่ดูสำหรับคันนี้นะฮะผมบอกก่อนนะได้ปี 14.15 รถสวยๆนะครับ MU-X นะคันนี้ MU-X นะฮะปี 14.15 เป็นตัว 1.9 DVD ในราคา 500,000 บาทนะครับ 549,000 สำหรับคันนี้ผ่อนเพียง 10,000 บาท ถ้าเกิดว่าพี่สนใจคันนี้โทรมาด้านล่าง 0825713369 คันนี้เนี่ยได้เป็นช่วงล่างแบบด้านหลังได้เป็น double wishbone มาให้แล้วด้วยนะ ไม่ใช่คันแข็งๆเหมือน MU-7 นะครับพี่ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้ไมล์ประมาณ180,000นะถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้นะครับเลขไมล์ยังน้อยอยู่นะครับเลขไมล์ยังน้อยได้ปี 14.15 ประมาณปี 15 นี่แหละ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจคันนี้ราคาไม่แรงพี่ ไฟหน้ายังใสอยู่เลยนะ แล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้าออก เหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม นอกจากนั้น rack หลังคาคันนี้ก็มีมาให้แล้ว สนใจคันนี้โทรมาเบอร์ด้านล่าง 0825713369 ไฟตัดหมอกไฟ daytime มีมาให้แบบครบๆเลยกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคันถัดไปเนี่ยจะเป็น MU-X หน้าใหม่หน่อยเนาะเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างชัดเจนนะครับ สวยๆ มาดูฝาท้ายกันนะฮะฝาท้ายคันถัดไปเดี๋ยวรอดู MU-X หน้าใหม่เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ 7774 ทะเบียนเนี่ยสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายนะครับ คันนี้ราคาสดนะ549,000 บาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัววิ่งไปให้ 549,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 10,000 10,000 เท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ หรือใครจะซื้อสดนะ 549,000 บาท ถือว่าราคาไม่แรง สนใจโทรมา 0825713369 add ไลน์มา parnpi1992 แล้วก็เดี๋ยวเรามาคันนี้นะครับ นี่คันนี้เป็นตัว m ิ X อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะสำหรับตัวใครที่มองหา m ิ X หน้าใหม่ คันนี้เป็นตัวสีดำแบบนี้เลยนะครับ ในราคา 1,50,000 บาท 1,50,000 บาท ได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 เลขไมล์60,000 กิโลนะครับ ทะเบียน 5581 ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดนะครับ แต่ไม่ใช่ขับ 4 นะ ประมาณ1.5 ล้านป้ายแดง แต่เราขายอยู่ที่1,50,000นะฮะ ป้ายแดงขายประมาณล้านห้ากว่าเลยนะสำหรับแบบรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 3.0 Ultimate ขับ 2 ได้ระบบ ADAS มาให้ถึง 11 ระบบแล้ว มี Cruise Control แบบแปรผันภายในออกแบบเป็นสีเบาะสีน้ำตาลเข้ม เอ้ยสีน้ำตาลอ่อนหรือสีส้มเนาะ บางคนเห็นก็เรียกว่าสีส้ม ไฟหน้าก็จะทรงแบบนี้ Aero Signature นะครับ แล้วก็ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะ ไม่มีไอน้ำ มีไฟ Daytime นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะฮะ มีไฟตัดหมอกให้มาคู่หน้าที่สำคัญเซ็นเซอร์ได้มา 8 จุด หน้า 4 หลัง 4 เหลี่ยมสันตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ รถสวยเลยนะ แก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ คันนี้ได้รถเป็นปี 2021 นะพี่นะ ปี 21 นะฮะ ไมล์น้อยๆนะฮะ ไมล์50,000อ๋อขอโทษ ไมล์60,000ฮะ รถสวยนะ รถสวยนะ คันถัดไปเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เหมือนกัน แต่เป็นตัวปี 2019 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นสีเทานะฮะ รถสวยนะคันนี้ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจราคาอยู่ที่1,50,000 บาท คันนี้น่าใช้มากๆ มาดูเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม จุดเชื่อมต่อแก้มข้างต่างๆนะครับบันไดข้างมีมานะครับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วเป็น two-tone ปัดเงานะครับ rack หลังคามีมาให้แบบนี้เลยเป็นแบบ built-in นะพี่นะ แล้วก็ด้านข้างค่อนข้างที่จะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะรถสวยน่าใช้คันนี้นะครับในราคา 1,50,000 บาท สนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 มาดูไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะฮะไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่ช่วงกลางๆคลิปจะเป็นในเรื่องของช่วง Fortuner นะพี่ รอติดตามชม ทะเบียน 5581 ถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้นะครับ add ไลน์ได้นะ parnpi 1992 จริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้นะ มันมีตัวสีบรอนซ์นะครับ คันหนึ่ง เครื่องยนต์ 3.0 ขับ 2 ได้ปี 2022 เหมือนกัน คันนั้นไมล์75,000 ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบสีดำเราก็มีสีบรอนซ์คันหนึ่งนะ แล้วก็ตัวขับ 4 ถ้าเป็นสีขาวมุก มีคันหนึ่งขับ 4 นะ 3.0 ขับ 4 ป้ายแดงขาย1,579,000 แต่ว่าเพชรยนต์ขาย1,070,000 บาท สนใจโทรมา 0825713369 ตัวนี้ก็ฝาท้ายเปิดไฟฟ้ามาแล้ว เซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 4 จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนี่ MU-X เป็นตัว โฉมสีเทาแบบนี้ เดี๋ยวผมขึ้นตัววิ่งไว้ให้ ราคาผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าราคาอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นตัววิ่งไว้ให้นะคันนี้นะครับ เลขไมล์ยังน้อยอยู่สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะรถสวยสภาพน่าใช้เกรด A C 840 นะคันนี้เห็นไหมสวยๆเลย 3.0 ใครมองหาอยู่นะครับ ค่อนข้างสภาพจะเป็นค่อนข้างไปทางดีมากๆด้วยนะครับเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นตัววิ่งไว้ให้สำหรับคันนี้ ผมจำราคาไม่ได้นะฮะสวยเหลี่ยมสันโคมด้านข้างก็ชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม แก้มข้างไม่มีอ้าออกแบบนี้นะฮะล้อแม็ก 18 นิ้ว two-tone ปัดเงายางได้ปีใหม่ๆ ช่วงล่างสวยๆนะครับใครสนใจคันนี้นะ บันไดข้างมีมาให้ rack หลังคามีมาให้แบบนี้เลย ได้เป็นสีเทาดำนะครับ สีเทาดำนะ แล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ แล้วก็แนบชิดสนิท เดี๋ยวไปดูคันถัดไปเนี่ยจะพาดู Fortuner นะรถสวยเลยนะ นี่นะครับใครสนใจนะ นี่โทรมา 0825713369 add ไลน์ได้นะครับ PARNPI 1992 มีรถครอบครัวราคาประมาณ 90,000 บาทด้วยนะพี่ ใครสนใจนะ ราคาประมาณ 90,000 บาท เดี๋ยวรอชมนะครับ ท้ายคลิปเลยนะฮะ เป็นตัวของนิสสันเดี๋ยวผมพาดูนะฮะ ใครสนใจคันนี้โทรมาเช็คได้นะครับ สอบถามราคาได้ เป็นตัว MU-X 3.0 ได้สีเทานะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ Fortuner ฝั่งนู้น Fortuner นู่นเดี่ยวๆเลยนะฮะรถเยอะมาก รถเข้าใหม่แบบเยอะมากเลยนะครับ พี่คนไหนสนใจนะ ราคาไม่แรงซะด้วยนะ นี่ ตัวนี้นะครับ เป็น Fortuner นะครับ 2.4 V นะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ 6943 ได้เป็นตัวราคา 4 899,000 บาท เลขไมล์86,000 กิโลนะครับ เลขไมล์86,000 กิโล ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับ ไฟหน้าไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีไอน้ำ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว ไฟ daytime มีมาให้ ไฟตัดหมอกให้คู่หน้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะครับ แก้มข้างแนบชิดสนิทเช่นกันนะ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว two-tone ปัดเงา บันไดข้างมีมาให้ แล้วก็ rack หลังคามีมาแบบนี้ ภายในเนี่ยได้ออกแบบเป็นสีน้ำตาลมาแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ ช่วงล่างจุดเชื่อมต่อต่างๆ ด้านหลังไม่มีอ้าออกแน่นอนนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์มีมาให้แต่คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แต่มีกล้องถอยมาให้แล้ว เปิดฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว ปี 18 น่าใช้มากนะครับสำหรับคันนี้ราคา 899,000 บาทนะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะตอนนี้รอชงอยู่ภายในจริงๆเขาถอดเบาะไปทำนะฮะคันถัดไปเดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของตัว MU-X อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว DVD เดี๋ยวผมพาไปดูไป MU-X 1.9 DVD อีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 719,000 นะฮะแน่ไม่แน่ใจว่าน่าจะติดจองรอปล่อยแล้วมั้งคันนี้นะฮะแต่เรามาดูสภาพโดยรวมผมบอกก่อนนะที่เพชรยนต์มีรถเยอะมาก เดี๋ยวคันถัดไปพาไปดู Fortuner สีดำอีกคันที่เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะฮะได้เป็น 1.9 นะฮะเป็นตัวโฉม DVD รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นสีดำนะฮะล้อแม็กเนี่ยเป็น two-tone ปัดเงามาแบบนี้เลย จุดแก้มข้างเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้าออกนะฮะเหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับแล้วก็ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวแบบนี้นะสวยๆเลยนะคันนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าติดจองอยู่แล้วก็เผลอๆไฟแนนซ์ผ่านแล้วด้วยนะเดี๋ยวข้ามไปก่อนข้ามไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดู Fortuner อีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่ได้เป็นสีดำฝั่งนี้นะพี่ฝั่งนี้เพิ่งออกมาจากโซนตรงนู้นนะฮะใครสนใจนะครับนี่เห็นไหม Fortuner คันนี้นะครับในราคาไม่แรงนะฮะราคา 899,000 ไมล์ 87,000 ปี 19 87,000 ปี 19 นะครับรถสวยมากนะฮะทะเบียน 6135 เป็น 2.4 ตัว V ขับ 2 นะครับได้เป็นสีดำแบบนี้สภาพใหม่กริบเลยนะฮะสภาพโคตรใหม่สำหรับคันนี้ไมล์ 87,000 เลขไมล์หลักหมื่นเนี่ยน่าใช้มากเลยนะ 899,000 บาทปี 19 นี่มาดูรายละเอียดตัวรถรอบคัน จุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้าออกไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำเป็นโปรเจคเตอร์มาแบบนี้นะฮะรถสวยมากนี่เห็นไหมนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างชัดเจนนะครับรถสวยเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแม้กระทั่งไฟท้ายนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเปิดไฟฟ้า มีคาดเอวคำว่า Fortuner สปอยเลอร์ shark fin มีมานะครับเป็นอ๋อขออภัยนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะ ในราคานะครับ 899,000 2.8 นะพี่นะ เป็น 2.8 สำหรับคันนี้นะฮะในราคา 899,000เนี่ยมันราคา 2.4 ชัดๆเลยนะฮะมันราคา 2.4 นี่เดี๋ยวให้ดูสคบนะครับไมล์ 87,000เอ้าทำไม2.8 ทำไมราคาถูกจังคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้โทรมา 0825713369 เดี๋ยวคันถัดไปมาดู MU-X 1.9 กันนะฮะ คันนี้เป็น MU-X 1.9 ตัวโฉม ก่อนปัจจุบันนะครับ คันนี้เป็น 1.9 Ultimate มีในเรื่องของระบบ ADAS 11 ระบบมาให้แล้วนะครับ และที่สำคัญนะ คันนี้สามารถใช้ cruise control แบบแปรผันได้ และเป็นเครื่องยนต์ 1.9 สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย เลขไมล์ 75,000 กิโลนะครับ รถสวยๆ เซ็นเซอร์รอบคันมาทั้งหมด 8 จุดนะฮะ มีหน้า 4 หลัง 4 แล้วก็ค่อนข้างที่สวยแล้วนะ ผมชอบสีนี้มากเลยนะ ผมชอบมากเลยสีนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยไม่มีอ้าออกล้อแม็ก 20 นิ้ว two-tone ปัดเงานะครับ ยางใหม่ๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม คันถัดไปจะพาไปดูคันละ 90,000 99,000นะใครมองหารถครอบครัว 99,000 เรามีนะฮะ รถสวยน่าใช้มากนี่เห็นไหมนะฮะ ถ้าเกิดสนใจคันนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะ 0825713369 เดี๋ยวเราไปดูคันราคาอยู่ที่ 99,000 กันนะครับเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวพาไปดูนะครับก่อนในระหว่างที่เดินไปเนี่ยผมขออัปเดตในเรื่องของไฟแนนซ์ก่อนนะไฟแนนซ์นะฮะมีตอนนี้เรามีแบบว่าไฟแนนซ์พิเศษอะครับ ไฟแนนซ์พิเศษในเรื่องของฟรีดาวน์เลยนะฟรีดาวน์ผ่อนดอกเบี้ยเพียง 2.394 ปี 2.595 ปี 3.596 ปี แล้วก็ 4.497 ปีเท่านั้น ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจนะก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่าง PARNPI 1992 นี่คือ ID Line นะครับคันนี้เป็นราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะฮะ 99,000 บาท เป็นนิสสันนะครับผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งไว้ให้สำหรับคันนี้นะฮะค่อนข้างสวยเหมือนกันนะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งไว้ให้พี่สามารถเอาไปใช้งานนะฮะเป็นรถ7ที่นั่งแบบนี้นะครับ จะบอกว่ายังไงเดี๋ยวมันเขาทำสีมาให้รอบคันแล้วด้วยนะเนี่ยสวยๆเลยมีแหลกหลังคามาให้แบบนี้สำหรับในราคาไม่ถึงแสนรถครอบครัวราคาต่ำแสนที่เพชรยนต์มีขายนะครับที่เพชรยนต์มีขายคันนี้เลยนะฮะนี่สวยๆนะครับถ้าเกิดพี่สนใจคันนี้โทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ได้นะ PARNPI 1992 เดี๋ยวผมจะส่งในเรื่องของรายละเอียดตัวรถรอบคันให้พี่ดูได้นะครับใครสนใจทักมานะสำหรับคันนี้แล้วอีกคันนึงนะครับตัวนี้ติดจองไปแล้วเป็น 4 wheel ขับ4นะครับข้ามไปก่อนเลยอีกคันนึงเป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก7ที่นั่งคันนี้อยู่ประมาณแสนกว่าบาท 180,000มั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าเกิดว่าพี่สนใจนะ คันนี้เป็นมิตซู ทะเบียน327นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน เป็นตัว 2.4 สเปควากอนนะครับสเปควากอนสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 มันไม่ใช่รถครอบครัวขนาดเล็กแล้วนะครับเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ถ้าเกิดว่าพี่สนใจคันนี้ในราคาแสนกว่าบาทเนี่ยมีเหมือนกันสนใจโทรมาที่ 0825713369 ก็ทั้งหมดนี้นะครับที่อัปเดตให้นะก็เป็นรถครอบครัวของเพชรยนต์นะครับที่มีผ่อนเริ่มต้นนะฮะเพียงนะ 10,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทมีทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่พี่สนใจ โฉมไหนพี่บอกผมได้เดี๋ยวผมพาส่งรูปรถให้ดูรอบคันแล้วก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดตัวรถให้พี่ดูนะครับสนใจ MU-X สนใจ Fortuner นี่คือโซนรถเข้าใหม่ราคาเริ่มต้นแค่ 99,000 บาทนะครับสนใจโทรมาเบอร์ด้านล่างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ที่รับชมจนจบก็ถ้ามีคำพูดคำใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ต้องขอ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ